คลิปนี้ก็ออกเป็นเชิงแนวระบายหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีอะไรที่ขัดหูใครหรือว่ามีคำไม่สุภาพก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมก็กะจะไม่เล่าแต่ก็ต้องเล่าจริงๆ เอาล่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คุณคิดว่าเพื่อนในความหมายของคุณคืออะไรกันครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเพื่อนเป็นคนที่ช่วยเหลือเราในทุกๆเรื่อง หรือคนที่คอยจะอยู่กับเราไปจนวันตายใช่ไหมล่ะครับ และแน่นอนครับ การที่เราอยู่ในสังคมนั้น สภาพแวดล้อมต่างๆในสังคมก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณเลือกคบเพื่อนในแต่ละแบบ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีเพื่อนที่เล่นเกม คุณก็อาจจะเล่นด้วย ถ้าคุณมีเพื่อนที่ตั้งใจเรียน คุณก็อาจตั้งใจเรียนไปด้วย ถ้าคุณมีเพื่อนที่เล่นกีฬา ทั้งๆที่คุณก็เล่นไม่เป็น คุณก็อยากจะซ้อมแล้วก็เล่นกับเขาด้วย สิ่งนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่บอกถึงความเป็นเพื่อนได้ดีที่สุด ประเภทของเพื่อนที่ผมได้เกริ่นนำไปข้างต้น ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเองครับ สมัยประถมของผมก็ไม่ค่อยมีใครเล่นเกมมาก เพราะว่าเขาห้ามนำมือถือมาโรงเรียน ในห้องส่วนใหญ่ก็ตั้งใจเรียนกันไม่ให้เล่นอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็จะนั่งอ่านหนังสือ แต่บางคนจริงๆก็ไปเล่นกีฬาบ้างในช่วงพัก ตอนม .หนึ่ง ยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่พอม .สอง เนี่ย ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวต่อไปเรียนคาบอะไรวะ เสือก นั่นแหละครับ กวนตีน หรือบางครั้งพวกนี้มันก็ทำให้เราหัวร้อนเล่นๆ แล้วก็เดินจากไป ถ้าถามว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติไหม เวลาที่สนิทกันแล้วทำแบบนี้ แรกๆผมก็ว่าปกตินะ แต่พอหลังๆมา การใช้ความสนิทผิดที่ผิดเวลามันก็ทำให้เกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นครับ สมมุติว่าคุณกำลังทำงานกลุ่มกับเพื่อนของคุณ แล้วก็ปรึกษาเรื่องงานกันในกลุ่ม แล้วอยู่ๆเพื่อนของคุณก็ทำแบบนี้ขึ้นมา คุณจะรู้สึกยังไงครับ บางคนก็อาจจะมองว่าปกติ แต่ผมว่ามันไม่ใช่ครับ เวลาทำงานก็คือทำงาน เวลาเล่นก็คือเล่น ถ้าจะบอกว่าแก้เครียดก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เพื่อนผมทำเนี่ย มันทำให้งานช้าลงมาก บางคนก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย กวนนิดๆหน่อยๆเอง ทำเป็นหัวร้อนไปได้โลกสวยว่ะ ตอนแรกผมก็มองแบบนั้นครับ แต่ในสิ่งที่เพื่อนผมทำเนี่ย มันไม่ได้ทำแป๊บเดียวแล้วจบละครับ บางครั้งก็ยากที่จะพูดได้ว่ามันเป็นการหยอกล้อกัน ลากไปจนถึงการล้อบุพการีกันมั่ง หรือทะเลาะกันจนไม่หยุด นั่นแหละครับเพื่อนผม ผมก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะสังคมที่เรียกว่ามัธยม มันไม่ได้เหมือนกับประถมซะทีเดียว และการที่จะหาเพื่อนนั้น มันยากกว่าประถมเสียอีก ผมว่าถ้าเพื่อนมันแก้ที่ตัวมันเองไม่ได้ ก็คงต้องแก้ที่ตัวผมเองละครับ ว่าจะรับมือกับพวกเขายังไง และผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าผมกำลังพูดถึงใครอยู่ที่ทำนิสัยแบบนี้ แต่คุณก็ควรรู้กาลเทศะซะบ้างนะครับ เลิกซะนะ my friend แต่ถ้ามองในแง่ดีเพื่อนพวกนี้ก็ยังมีอะไรดีๆเหลืออยู่ บางครั้งพวกนี้ก็ปกติที่ไม่ดีก็ปล่อยไป ไม่ใช่ว่ายังทำอะไรไม่ดีจนถึงทุกวันนี้ ฝากถึงทุกคนที่มีเพื่อนแบบนี้นะครับ อะไรที่ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปดีกว่าละครับ สิ่งที่เก็บไว้ในใจได้ก็เก็บไว้ในใจ สิ่งที่อยากระบายก็ระบายมันออกมาครับ เพราะถ้าเรายังจมปลักอยู่ในอดีต สิ่งที่ดีๆในปัจจุบันเราจะหายไป แล้วมันจะแทนที่ด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีในอดีตครับ เพราะฉะนั้นเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอแล้วครับ วันนี้มันอาจจะไม่ดีสำหรับเรา แต่วันข้างหน้า อาจจะใจดีกับเราก็ได้ ถ้าใครที่มีเพื่อนแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ สำหรับวันนี้ถ้าใครอยากให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ